แซ่บครับ สดๆ จากสวน บ่ได้กินนำเสียดาย
กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ดี วันนี้บ่าวช้างพาพี่น้องไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวไปเบิ่งสวนทุเรียน อยู่จังหวัดจันทบุรี วันนี้ก็ออกเดินทางมาจากร้อยเอ็ดแล้วนะครับ ออกแต่เช้ามืดเลยครับ ตอนนี้มาฮอดโค้งคานแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวช้างสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ หม่องใดวิวงามก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งสองฝั่งทาง ตอนนี้จอดอยู่ปั๊มน้ำมัน ปตท. อยู่แยกโค้งคานนี่แหละครับ ปั๊มนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับ รองรับกับถนนสี่เลนนะครับ ตอนนี้เขากำลังสร้างถนนจากแยกโค้งคานนี่ครับ ไปฮอดพุ้นละ วัฒนานครหมดแล้วครับ ติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับเด้อ วันนี้บ่าวช้างพาไปเที่ยวสวนทุเรียนจันทบุรี ซึ่งช่วงนี้กำลังเป็นหน้าทุเรียนของจันทน์อยู่ครับ ไปพร้อมกันครับ Let's go ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดช่องเขาตะโกนะครับ ภูเขาสูงนะครับ ลงจากภูเขานี่ก็ต้องใส่เกียร์ต่ำลงนะครับ ทางขึ้นนี่คือขึ้นยากนะครับ บืนเกียร์หนึ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงเขานี่เกิดอุบัติเหตุทุกมื้อนะครับ เพราะว่ารถเที่ยวหลาย ตอนนี้ของทางสี่เลนก็ทันได้มาฮอดเส้นนี้นะครับ ตอนนี้มันเป็นแบบเป็นภูเขา เป็นเขาเขาว่าเขาจะเป็นสะพาน สะพานข้ามภูเขามาเลยครับ ครับ ค่อยๆ ลงครับ อันตรายครับ เขาช่องตะโกนะครับ ครับ เป็นบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดหม่องเขาเฮ็ดทางสี่เลนนะครับ ขยายทางสี่เลนทั้งไปทั้งกลับนะครับ ตอนนี้คนสิลงไปทางจันทน์ ระยอง ชลบุรีก็อีกบ่โดนครับ เดินทางสะดวกสำบาย คนสิขึ้นบ้านก็ขึ้นมาสบายครับ รถบ่ติดต่อไปนี้ครับ ช่วงนี้ทนเอาครับ หน้าเทศกาลเนี่ยติดยาวเหยียดเลย นี่ครับ เฮ็ดเป็นคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับ ยาวนะครับ ประมาณ 20-30 โลนะครับ ฮอดพุ้นละ ใกล้ๆ วัฒนานครพุ้นละครับ ทางกำลังเขาเฮ็ดมาจะโดนแล้วนะครับ มาฮอด ถือว่าเฮ็ดไวอยู่ครับ เป็นทางคอนกรีต ต่อไปนี่แล่นสำบายอะ บรรยากาศไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแล้วเป็นบางส่วนแล้วเด้อนะ อาจสิเปิดให้แล่นนะครับ ช่วงสงกรานต์ ไหนแล้ว ก็สิระบายรถครับ ติดแท้ครับ ทุกปีทุกเทศกาลนะครับ ถนนเส้นนี้รถติด นี่ครับ ซ้ายมือเฮาครับ ถนนคอนกรีตอย่างดีเลย บรรยากาศครับ นี่ครับ สิสุดทางแล้ว ตรงนี้เขาเอิ้นสามแยกอิหยังก็จำบ่ได้ครับ ก็คือเลี้ยวขวาไปนี่ก็ไปวัฒนานครเลยครับ เนี่ย เขาเฮ็ดมาสุดฮอดนี่ก่อน ร้านค้าเต็มเลยข้างทาง เริ่มต้นจากนี้ แล้วก็สุดจากนี้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ขี่มาเห็นแถวนี้ดอกคูณงามนะครับ ไปถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่ดอกคูณกำลังบาน งามเลยครับ สองฝั่งทางเลย ตอนนี้ก็มาฮอดคลองหาดแล้วนะพี่น้อง เป็นวิวงามก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งต้นบัก นี่ต้นคูณดอกคูณนะครับ ช่วงนี้ดอกคูณกำลังบานหลาย แล้วก็ขี่มาเรื่อยๆ มาพ้อวัดวัดหนึ่งพี่น้อง อย่างงามเลย เดี๋ยวไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ไปครับ นี่ครับทางเข้าวัดแม่ย่าซอมนะครับ ไปเบิ่งข้างในมีหยังนะครับ โอ้ เสียงน้ำตกจากๆ เลย คนขับรถผ่านไปผ่านมา คนไปจอดแวะไหว้พระทำบุญด้วยเนาะครับเนาะ เพราะว่าอยู่ติดถนนดำไง ผมมาปุ๊บกะซ้ายมือเฮาก็มาพ้อพระพิฆเนศนะครับ องค์บักใหญ่เลย ครับ เอาเข้าไปเบิ่งข้างในอยู่เนาะครับ มีหยังอยู่ โอ้ พระราหูองค์ใหญ่ที่สุดในโลกว่าซั่น พระราหูอมจันทร์ โอ้ เทินๆ เนาะ บ่ค่อยเห็น มันมืด นี่มันหยัง ฆ้องยักษ์ ระฆังยักษ์ ส่วนทางนี้สร้างบ่ทันแล้วพญานาค โอ้ย อย่างงามเลยพี่น้อง แล้วๆ ก็สิงามครับ สององค์ ทางนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ใหญ่ อันนี้ท้าววัตระอิหยังบุ อ่านบ่ออก โอ้ย แล้วๆ คือสิงามนะพี่น้อง ก็ต้องสร้างไปเรื่อยๆ นะครับ สี่ทิศเลยนี่ ตั้งไว้ ท้าววิรูปักษ์ กำลังสร้างอยู่นะครับ ทันแล้ว ขออนุญาตบาดคำเด้อ นี่เป็นเศียรพระพุทธรูป นี่องค์แม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ กำลังสร้างอยู่ครับ ข้างเทิงก็แล้ว แต่ว่าเหลือข้างล่างครับ พญานาคทันแล้ว คือทางผ่านนะครับ ผู้ใดที่ลงมาจันทบุรี วัดแม่ย่าซอมนี่ก็อยู่ข้างทางนะครับนี่ คนผ่านไปผ่านมาก็แวะถ่ายรูปแวะไหว้บูชาได้อยู่เรื่อยๆนะครับ คนก็จอด ผ่านไปผ่านมาก็จอดอยู่นะครับ แล้วก็เพิ่นก็กำลังสร้างไปเรื่อยๆนะครับ บ่ทันได้แล้วนะครับผม ทางไปจันทบุรี สวยงามอยู่ครับวัดนี่ ไปผ่านไปผ่านมาก็แวะไหว้สักการะได้นะครับเด้อ นะครับ บ่าวช้างเดินทางต่อไปนะครับ เดี๋ยวพ้อบรรยากาศวิวงามๆ ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ เดินทางต่อ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไป อำเภอเขาคิชฌกูฏนะครับ เอาข้างทางนี่มันจะสวนทุเรียนนะครับอุ้ยบุญบุญบุญดกต้นจีได้ไล่ขึ้นเลยบ่ดก ต้นทุเรียนต้นมังคุดอยู่ติดบ้านเลยครับ คนทางคนมันมักเงาะ เงาะกระดกดกพุ่นน่ะโอ้ยดกจังวะ เห็นไหมครับพี่น้องซ้ายมือนี่สวนทุเรียนนะครับ ตรงนี้หน่วยกองใส่กันอยู่ ว่า ต้นประมาณ10 ปีขึ้นนะครับโคตรโอ้ย บ่กล้าย่างไปใต้ต้นมันดอกอย่ามันหล่นใส่หัว ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดสวนทุเรียนนะครับ สวนนี้ตรงที่บ่าวช้างมานี่เพิ่นก็ตัดไปแล้ว สองรอบแล้วนะครับ เหลืออยู่ก็บ่หลายนะครับ นี่ครับแต่ละต้น ตัดหมดก็จะพุ่นละตัดพร้อมตัดที่ก็ปลายเดือนเมษายน
ยางดกยางดก
เบิ่งไปเบิ่งข้างในกันครับ ฝั่งนี้ใช่ไหมเนี่ย นี่ครับ เลื่อนหมอนทองนะครับที่จะมีงามๆนี่ นี่ครับ ว่าบ่ดกนะครับเพิ่นตัดไปแล้ว แล้วก็สร้างมาก็ คือมันเอาขนขึ้นรถพอดี ต้นใดบ่ทันพอตัดต้นใดบ่ทันพอตัดก็ทันได้ตัดได้ครับ ขนาดตัดไปแล้วรอบนึงใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวรอพี่อาร์ตแป๊บนึง
ใส่หน่วยทุเรียน อยู่นี่ขึ้น ค่อยๆ ดันขึ้นไป นั่นแหละ เห็นบ่พี่น้อง หน่วยทุเรียน นี่เขาปลูกไว้นำข้างทางนะครับ ยังบ่เสียนะครับ ยังอ้วนต้นนี่เต้นอยู่ เป็นทุกต้นทุกหน่วยเลย ดกคักต้นนี่ นี่อยู่ข้างทางนี่ นี่บ่แม่นมีแต่ต้นนี้ต้นเดียวนี่ครับ ป่านี่แม่นหมดเลยนี่ ไปเบิ่งต้นอื่นไป นี่ครับ พูดอ่ะ เอ้ย แต่ละต้นนี่ได้บ่น้อยหมื่นนี่นี่ แม่นหมดเลยครับนี่ ป่าทุเรียนเนี่ยบ่แม่นแนวอื่นนี่ครับนี่ ของแท้ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวอีกสักครู่ก็สิถึงสวนที่บ่าวช้างสิมานะครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งจ๋าๆ เด้อครับ อันนี้สวนอยู่ทางผ่านไปสวนที่บ่าวช้างสิไปครับ อันนี้น้ำย่อยนะครับ น้ำย่อย เรียกน้ำจิ้ม เอาจักหน่วยบ่พี่น้อง ดกคักดกแน่ หมอนทอง แม่นหมดเลยครับ แถวนี้ทั้งซ้ายทั้งขวา ดงทุเรียนคักๆ ครับ แล้วก็มีหน่วยทุกต้น โอ้ย แล้วเบิ่งต้นนี่พี่น้อง ง่าที่หักแล้วนั่น เป็นทุกง่าทุกกิ่ง อ๋อ ในสวนนี่นะ เป็นหมดทุกต้นเลย ดกคักดกแน่ บ่ว่าซ้ายบ่ว่าขวา เออ ต้นนี้ อ๋อ ทางนี้ก็บ่อึดบ่อยาก แม่นเจ้าเดียวกัน
ไม่รู้มันจะเห็นภาพหรือเปล่าเนี่ย
ทุเรียนก็ยังมีบักลองกองอยู่นะครับ สวนนี้ ต้นสีได้ จัดบนสูงเลย กำลังเป็นหน่วยแก่แล้วก็มี แล้วเป็นหน่วยก็มี เป็นไปพร้อมกัน ดกครับ ทางนี้เลย น่าสิสุกกว่านี้ จากไปชมสวนมาแล้วก็ได้ทุเรียนมานำหน่วยหนึ่งนะครับ มาบัดนี้ครับ มากินนำกันพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆ โอ้ย สวรรค์นะ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ไปกินนำกันนะครับ โอ้โห กรอบนอกนุ่มในนะครับหน่วยนี่ ครับ พี่น้องครับ ไป